โปรดกดติดตามช่อง Ride Rebels ก่อนเริ่มรับชมเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ล่าสุด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux ปี 2026 รถกระบะยอดนิยมที่มาพร้อมความแข็งแกร่งและฟีเจอร์ล้ำสมัย Toyota Hilux 2026 ถูกออกแบบให้มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่และไฟ LED ที่เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยขณะขับขี่ ไฟท้ายก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัยและสวยงาม ขนาดตัวรถกว้างขวางเพื่อความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ห้องโดยสารถูกปรับปรุงให้มีวัสดุคุณภาพสูงและจัดวางอุปกรณ์อย่างชาญฉลาด ทั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้อย่างง่ายดาย มีระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบ ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Hilux 2026 มีเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินให้เลือก พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา ประสิทธิภาพการขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับทุกสภาพถนนทั้งในเมืองและทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วยให้สามารถลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ การบรรทุกของก็ทำได้เต็มประสิทธิภาพด้วยกระบะท้ายขนาดใหญ่และทนทาน ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัว และถุงลมนิรภัยห่อลายจุดเพื่อให้คุณและครอบครัวเดินทางอย่างมั่นใจทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะอื่นๆ เช่นกล้องมองรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การใช้งานสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Toyota Hilux 2026 ไม่เพียงแต่เป็นรถกระบะที่แข็งแรงและทนทาน แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองและคนที่ชื่นชอบการผจญภัยได้อย่างลงตัว ทั้งการออกแบบที่สวยงามฟีเจอร์ครบครันเครื่องยนต์ทรงพลังและเทคโนโลยีความปลอดภัยทันสมัยทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้โปรดกดติดตามช่อง Ride Rebels เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่และข่าวสารรถยนต์ล่าสุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันในวิดีโอถัดไป